อุ้ย
อ่ะเอาคุยกับเต่าที่ลูกคุยกับเต่า
มันจะกัดมือนะ
อ่ะหนูคุยกับเต่าดิ
ฮัลโหล
โลหาวอยู่ อืม
อุ้ยนู่นนู่นตัวนู้นตัวใหญ่กว่า
อืม
ตัวเล็กก็มี
ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
แต่ยังว่าตัวใหญ่โพด
นี่
ใหญ่โพดใหญ่โพ
แม่จ๋าดูหน้านี่คือยืนเอ๋อเลยอ่ะ
คนถูกหวยมาเนี่ยแก้บน
เหรอ
ทำแก้บน
เราก็ขอท่านไปเผื่อเราถูกรางวัลที่หนึ่งที่สอง
ต้องไปขออยู่พุ่น
ขอตรงไหน
ก็นั่นเลยต้องคุณอ่ะไม่ทำได้ยังที่
ในถ้ำในถ้
อ๋อเหรอ
เป็นพญานาคสี่ตระกูลน่ะ
ขอแล้วหนูบอกว่าถ้าหนูถูกรางวัลใหญ่ๆหนูจะมาทำบุญด้วย
เอา
เธอขอให้ได้
แม่จ๋าตัวนี้มันจะเขี่ยมาค่ะ
สามีฝรั่งไหมเนี่ย
<laughs> สามีฝรั่ง ถ้าแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนามันหรอกสามีฝรั่ง
สงสัยมันน่าจะกินเยอะ
มันกินเยอะใช่ไหมลูก ไหนไหนแนะนำให้ป้าศรีดูที่มันยังไงมันตัวใหญ่ขนาดนี้
ไหนไหนไหนบอกป้าที่ทำไมแล้วมันกินอะไรบ้างคะเต่ามันกินอะไร
มันกินอะไรบ้างเต่าน่ะ
เต่ามันกินอะไรคะ อะไรมั่งเช่น มีหญ้าไหม มีหญ้ามีอะไรบ้างมีอาหาร
มีอะไรผักบุ้งกินไหมผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้งมันกินไหม ผักบุ้งแล้วอะไรอีกคะ ส่วนใหญ่มันกินอะไรเต่ากินผักบุ้งใช่ไหมเขาหาว่าเต่าโง่ใช่ไหมเต่าโง่จริงป่ะ ไม่จริงเนาะไม่งั้นเต่ามันจะวิ่งแซงกระต่ายได้ไงใช่ไหม อืม
กระต่ายกระต่ายมัน มันวิ่งเร็วกว่าค่ะ
ใช่ไงแล้วทำไม
มันวิ่งเร็วกว่าเต่า
แล้วทำไมกระต่ายกับเต่าแล้วทำไมเต่าถึงชนะล่ะเพราะอะไร
เพราะ เต่าเพราะกระต่ายมันนอนอยู่
เออกระต่ายมันขี้เกียจใช่ไหม
ต่ายนอนหลับ
<laughs>
เต่ามันช้าแต่ว่ามันไม่หยุดใช่ไหมมันไม่ขี้เกียจใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนูจะเป็นเต่าหรือเป็นกระต่าย
หนูจะเป็นอะไรเป็นเต่า
หนูจะเป็นเต่า
<laughs> ก็ยังชั่วหน่อยเป็นเต่า <laughs> ถ้าเป็นกระต่ายแล้วปวดหัวเลยใช่ไหม
กระต่ายมันจะวิ่ง
กระต่ายเป็นยังไงกระต่ายขี้เกียจ
กระต่าย กระต่ายที่เกียจมันจะวิ่งแบบนี้แล้วก็พอพอพวกนอน
แล้วก็นอน
อืม
เต่าก็แซงกระต่ายไปเดิน
อืม
อืม
ช้าๆ
ช้าช้าโอ้ถ้าเดินเต่าหรือถ้าเดินกระต่ายนะ
อืม ไหนไหนไหนลองเอาถ้าเดินกระต่ายให้ดูที่กระต่ายมันเดินยังไง
ไหนกระต่ายเดินยังไง
ไหนกระต่ายเดินไง แล้วเต่าล่ะเต่าเดินยังไงเต่า
เต่าเดินยังไงโอ้ลงทุนลง้ทุน
โอ อย่างนั้นเลยลงทุนมากเก่งมากเลย
ชุดสวยเดินอย่างนั้นเหรอ อืม
เยี่ยมจริงๆ
โอ้ดูดิ
ตัวนั้นล่ะ ดูแล้ว
มันนอนหลับจริงๆด้วยน้องมิว
โอ้มดแดงเต็มเลย
เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
แม่จ๋ามดแดงเต็มเลยแม่จ๋าแม่จ๋ามดแดงมดแดงแม่มดแดง
เออรู้แล้วโอ้มันนอนหลับมันงอยงอย
เฮ้ยแม่จ๋าถ่ายควายบ้าง แม่จ๋าถ่ายควายบ้างควายตัวเชฟฟี่ ว้าวจมูก น่ารักมากเลยอ่ะ
อืมอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กอยู่มีตามมุมไปหมดเลยนี่
มีใครอยากไปดูม้ามั่ง
เฮ้ย
ไหน
อยู่ตรงนั้นแต่หนูพาไปดู
ดูดิโอ้โห
โอ้น่ารักจัง
โอ้ นุ่น
ตรงนั้นก็มี
มีตั้งหลายตัวมันแอบอยู่ในกอหญ้าก็มีนู่นนะ
แม่จ๋าตรงนั้นก็มีตรงนั้นนะแม่จ๋า
มันเหมือนตัวเหมือนตัวปลอม่เนาะแต่มันเป็นตัวจริงนะหรอกนี่
นู น อุ้ย คอมันขยับด้วย
คอขยับดูลูกมันน่ารักไหมล่ะนั่น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวเบลเลอร์เบล่า
น่า น่ารักหมดเลยอ่ะ
เต่าอะไรเนี่ยเขาเรียกเต่ากระดองเหรอเต่าอะไรเต่าทองเหรอ
เต่าเอ็น เต่ากระ เต่ากระบองใหญ่หรือเปล่า
เต่ากระบองใหญ่ มากดูมีลูกน่ารักด้วยลูก
เฮ้ย ลูกมันอ้าปาก
เออลูกมันน่ารักมากเลยแม่ว่า
อู้ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มาก
หรือว่ามันกินมือคนได้
กินมือคนยังไง
กินกัดไปเลยกัดไปเลย
ไหนเต่าเออเต่าเล่นน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่มันตายอยู่ในน้ำหรือเปล่า
มันไม่ตายมันนี่เฉยตะภาพน้ำละมั้ง ตะภาพตะภาพน้ำ
จ๋าดูไก่อุ้ยตัวนี้ใหญ่สุดเลย
จับด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ใหญ่สุด
อุ้ยตกใจหมดไฟ โทษนะ จับ ไปหนึ่ง
<laughs>
ว่าดิมันทำแบบเนี้ย
กระต่ายมีกระต่ายด้วยนะคะ
ถ้าจับได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ก็ห้ามปีน ไปส่องดูอะไร นั่งที่สวยสิ
ดูหน้า
โอ้โหมันนอนแบบ
แม่จ๋าดูมันขี้ดิ
มันเย็นแบบสบายเลยใช่ไหม
แม่จ๋าดูมันขี้สิ
ขี้แบบไหน
นั่นน่ะ
โอ้โหแบบสบายเลยอ่ะ
สบายเลยเหรอมีแต่ขี้
อยู่แบบสบายเลยอ่ะ
มีแต่ขี้อ่ะ
อ่ากระต่ายน้อย
น่ะที่นอนที่น่ะที่อยู่มันเฮ้ยมีเฮ้ยมีหลายอยู่ด้วยนะแม่จ๋า
มัน มีเยอะ
น่ารักอ่ะอยากเอาไปเลี้ยง
ไปดูม้าฝั่งนู้นไปเดินไปดูม้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีม้า
ประตูประตูไม่มีใช่ไหมไม่มี
ไปดูฝั่งนู้นมีม้าด้วย
แม่จ๋าประตูไม่มี
เออเดินไปฝั่งนี้มีม้าด้วยฝั่งนี้
เฮ้ยก็ลิงเฮ้ยลิงใส่แมส
นี่อันนี้ก็มีนก
ลิงใส่แมส
ลิงใส่แมสนะ นี่นกนะ
ว้าว
มีม้า อันนี้มีแพะใช่ไหม
ใช่แพะ
แพะก็มี
แพะก็ล่าเฮ้ยอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยมันตกใจหนูดิ มีแพะด้วย เฮ้ยกวาง
เฮ้ย
กวางไม่ใช่แพะ นี่มีม้าด้ว
ม้า
ย
เฮ้ยม้าขี้
น้องม้าไป
ม้ากินขี้
ไม่ใช่
ม้ากินขี้
เอาขึ้นไปเลยไปใกล้ๆมันได้ไม่เป็นไรมันมีขวางอันนี้อยู่ไปยืนตรงนั้นเลย
กินขี้ มันจะกัดไหม
อ่ะไปยืนเอากระโปรงลงดีๆสวยๆ
แล้ว
ไป
แม่จ๋าดูคอกมัน
มีม้าด้วย
ขี้อ่ะ มีแต่ขี้อ่ะ
อ่าขี้ มีน้องม้าด้วยน้องม้า
มันกินขี้แม่จ๋า
น้องม้าน่ารักน้องม้าน่ารัก
แล้วเอาอาหารที่มันได้ไหมน่ะ
อืม น้องม้าน่ารักน้องม้าน่ารัก
อาหาร แม่จ๋าอาหารมันอยู่ไหนจ๋าไม่มี
มี อุ้ยนี่อันนี้อะไรแพะ
เฮ้ยแพะน้อยเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยแม่จ๋านี่กลัวอยู่ตรงนั้น
มีไก่ด้วย มีไก่ด้วยเห็นไหมเนี่ย
แม่จ๋า เฮ้ยมีแพะน้อย
แพะด้วย ไก่ก็มีเห็นไหมไก่อยู่ข้างบน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
แม่จ๋าแพะ
เฮ้
เหม็นนะแม่จ๋าดูมัน แม่ มันขี้ไหมนะแม่จ๋า
ไม่ต้องเอายกกระโปรงขึ้นเอากระโปรงลง
แพะแพะ แม่จ๋าดูตัวดำนะ นะอุ้ยมันมีแค่หัวอ่ะอ่ะจะ